สวัสดีครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยกับ King Channel ก่อนรับชมข่าวสารฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง King Channel ด้วยนะครับ บีจี ปทุมเสริมแกร่งแนวรับประกาศคว้าตัววิกเตอร์คาร์โดโซ ทางด้าน บีจี ปทุมคว้าวิกเตอร์คาร์โดโซ ขันเกมรับล่าแชมป์ ลุยถ้วยเอเชีย สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดประกาศคว้าตัววิกเตอร์คาร์โดโซกับถิ่น บีจี สเตเดียม หลังหมดสัญญายืมตัวจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ด สำหรับวิกเตอร์คาร์โดโซปากาหลังเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร ย้ายมาร่วมทีม บีจี ปทุมเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะคว้ารางวัลนักฟุตบอลต่างชาติยอดเยี่ยมในปี สองพันยี่สิบ จากงาน เอฟ เอ Thailand Award ปี สองพันยี่สิบ หลังจากเป็นหนึ่งในขุนพลเดอะแรบบิท ชุดแชมป์ไทยลีกปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ถัดมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ช่วย บีจี ปทุมคว้าแชมป์ไทยลีก แชมเปี้ยนส์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด และพา บีจี ทะลุเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง รวมลงสนามในสีเสื้อเดอะแรบบิททุกรายการ หกสิบ นัด ทำได้ สิบเจ็ด ประตูและอีกหนึ่งแอสซิสต์ ก่อนที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จะถูกปล่อยตัวให้กับลีโอเชียงรายยืมตัว โดยลงสนามเกมลีกให้กวางซง ยี่สิบสี่ นัด ทำไป สิบเอ็ด ประตู กับอีก หก คลีนชีต และย้ายกลับเข้าสู่ บี จี Stadium อีกครั้งในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ King Channel เพื่อให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ